สวัสดีค่ะ เข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ วันนี้เรียกว่าใกล้เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์เข้าเต็มทีแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์ประเมศ อินทรชุมนุมอัยการเชี่ยวชาญพิเศษค่ะ จะมาเดินหน้าตอบโจทย์ข้อกฎหมายนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะใกล้หน้าเทศกาลเต็มทีแล้ว
ดีใจดีใจสงกรานต์นี่ดีใจมากเลย
ได้หยุดยาวเลยดีใจ
ไม่ใช่รถไม่มีวิ่ง
อ๋อนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาปกติของคนในกรุงเทพมหานคร
เมื่อวานแน่นมากนะแต่พอวันนี้มาสบายเลยเนี่ยออกจากแจ้ง
ค่ะ รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ วันนี้เรียกว่าใกล้เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์เข้าเต็มทีแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์ประเมศ อินทรชุมนุมอัยการเชี่ยวชาญพิเศษค่ะ จะมาเดินหน้าตอบโจทย์ข้อกฎหมายนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะใกล้หน้าเทศกาลเต็มทีแล้ว
ดีใจดีใจสงกรานต์นี่ดีใจมากเลย
ได้หยุดยาวเลยดีใจ
ไม่ใช่รถไม่มีวิ่ง
อ๋อนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาปกติของคนในกรุงเทพมหานคร
เมื่อวานแน่นมากนะแต่พอวันนี้มาสบายเลยเนี่ยออกจากแจ้งวัฒนะมาประมาณสัก45
ค่ะ
นาทีถึงเครื่องชั่ว
ค่ะ
ปกติชั่วโมงหนึ่ง นะครับ
นะ แต่เราจะเห็นว่ารถตามท้องถนนในกรุงเทพมหานครเนี่ยว่างนะแล่นกันชิวๆแต่ว่าปรากฏว่านอกเมืองค่ะอาจารย์ตอนนี้ไปติดหนึบกันอยู่
ครับ แน่นเลยไหมแต่ว่า2
แน่นมาก
วัน 3 วันที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะ
ค่ะ
บรรดา18 ล้อเนี่ย ประสบอุบัติเหตุเยอะมาก
เยอะค่ะ
ก็รีบส่งของมาผมก็จะเขาจะรีบส่งของนะเมื่อวานผ่านไปตรงแจ้งวัฒนะก่อนถึงแจ้งวัฒนะถนนกาลประพฤกษ์เนี่ยก็ปรากฏว่าหัวกับหางเนี่ยมาอยู่ก้อนเดียวกันเลย
ค่ะ
นะครับก็
หัวกระหางมา
คือไม่รู้มันชนยังไงมันชนแล้วหางมันมาทับหัวอยู่แล้วหัวเนี่ยบี้เลยนะคนขับก็สงสัยจะลำบากนะครับ
ชิดกันเลยเหรอคะ นะคะ ใช่ตอนนี้นะคะถนนไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพเอเชียเองเพชรเกษมตอนนี้คาข้ามไปด้วยผู้คนที่กลับ
แน่นเมื่อคืนก็แน่นนะยิ่งทางด่วนฟรีเนี่ยโอ้โห
ค่ะ ใช่ นะคนแล่นกันกระจายเลยนะคะ
ครับ ก็ระมัดระวังนะครับถ้ากลับเดินทางต่างจังหวัดหรือจะเดินทางเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยก็ระมัดระวังอ่ะ
ใช่นะคะโดยเฉพาะช่วงนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยด้วยนะคะแต่ก่อนที่เราจะลงลึกเรื่องรายละเอียดวันนี้เราจะพูดเรื่องประเด็นสงกรานต์กันนะคะหลายๆเรื่องเลยเรื่องเมาแล้วขับเรื่องกรณีลวนลามเรื่องของการเล่นสงกรานต์เกินกว่าที่ควรจะทำด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องประเด็นข้อกฎหมายกันแต่ว่าอาจารย์มีประเด็นที่ค้างอยู่
ครับ ครับ อ่า อ่า ครับ นั่นเรื่อง ครับ มีค้างอยู่ค้างเขาอยู่ของท่านอะไรนั้นที่พูดถึงราชกิจจานุเบกษาเกี่ยวกับประกาศของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ ค่ะ เรื่องการ
ผม
ต่อเติมอาคาร
ว่าผู้ว่าสั่งระงับคดีได้เนี่ยเดี๋ยวขอเป็นพรุ่งนี้อีกทีนึงว่าผมหามา2
ค่ะ
วันแล้วยังหาไม่เจอ
อาจารย์พยายามที่จะค้นอยู่ว่าราชกิจจา
ต้องคือ
ที่ให้มาเนี่ย
search ในเครื่อง
ยังไง
เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับและเรื่องที่2เรื่องที่ศาลตัดสินแล้วนั้นผมเช็คแล้วเป็นศาลอุทธรณ์กรณีที่นักการเมืองท้องถิ่น
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงครับเขากำลังจะคัดให้พอดีมันช่วงจะปิดยาวอ่ะพอช่วงจะปิดยาวนะ
ค่ะ
เด็กศาลเอ่ยเด็กอัยการเอ่ยที่ไม่เกี่ยวข้อง
ช่วยกันค้นหายาก
ก็รีบกลับก่อนกลับบ้านก็เข้าใจฮะวันนี้ไม่โทษกันไม่โทษกันเพราะว่าเหมือนคนจีนสมัยตรุษจีนอย่างเงี้ยรถไฟก็วิ่งกันปื๊ดปัดปื๊ดปัดของเมืองจีนใช่ไหมคนก็กลับนะมันก็เป็นประเพณีของเราแต่ว่ารู้สึกวันนี้จะมีสายเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ทุกคนก็กลับกันหมด ใช่นะคะเดี๋ยวตั้งแต่ก่อนเริ่มรายการเลยนะคะ
อืม
<laughs> มีสายจากท่านผู้ชมนะคะโทรเข้ามาแล้วต้องการที่จะปรึกษาอาจารย์ปารเมศนะคะแต่ถ้าใครนะคะที่ยังไม่โทรเข้ามาสามารถโทรเข้ามาที่จะสอบถามอาจารย์ปารเมศได้ที่เบอร์
ครับ อ่ะได้เลยแหละ ครับ
02 338 3596-7 นะคะตอนนี้ทางทีมงานเรากำลังติดต่อกับสำหรับคนที่โทรมาตั้งแต่ประเดิมก่อนที่จะเริ่มรายการด้วยนะคะเดี๋ยวก็คงได้มีการตอบโจทย์ปัญหากันนะคะโดยเฉพาะเห็นโทรเข้ามาบอกว่าอยากปรึกษาเรื่องปัญหาของแก๊งต้มตุ๋นเรื่องของการหลอกลวงนะคะ
ครับ ฮะ โอเคครับ มันมีเยอะจริงๆนะ
เรื่องตอนนี้ค่อนข้างเยอะ
มีเยอะจริงๆอย่างเล่าให้ฟังนิดนึงเนี่ยก่อนจะไปต้มตุ๋นก่อนจะไปสงกรานต์เนี่ยเมื่อวานอ่านคำพิพากษาของศาลอาญามีอดีต
ค่ะ ค่ะ
เลขาธิการสำนักงานแห่งหนึ่งนะสำนักงานแห่งหนึ่งก็มีเกี่ยวกับเรื่องของการมีเงินร่ำรวยขึ้นมาในปีเดียวเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณเกือบ20 ล้าน แล้วเราก็ดำเนินคดีสอบสวนไปสอบสวนมาปรากฏว่าเขาแสดงไม่ได้ว่า9
ค่ะ
ล้านนี่มาจากไหน เมื่อวานศาลยึดสัก9 ล้านไม่ใช่เมื่อวานสัก10 กว่าวันแล้วตอนต้นเดือนศาลยึดสัก 9 ล้าน
ยึดไปเลย 9 ล้าน
ว่างๆเรามานั่งคุยเรื่องพวกนี้กันเรื่องบ้านเมืองวันนี้เราไปสงกรานต์ก่อนไม่ซีเรียสกัน
นะคะ ได้ ใช่นะคะแต่ตอนนี้สายจากทางบ้านมารออยู่แล้วค่ะค่ะคุณเลียบนะคะสวัสดีค่ะคุณเลียบ
เข้ามาแล้วใช่ไหมครับเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะปรึกษาอาจารย์เรื่องอะไรคะ
ครับ
คือผมอยากจะทราบข้อกฎหมายฮะ
ค่ะ
คือ พี่สาวผมเนี่ยป่วยอันนี้พูดสั้นๆเลยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
พี่สาวผมป่วยมาเป็นโรคซึมเศร้ามา20 กว่าปี แล้ววันหนึ่งก็โดนแก๊งต้มตุ๋นเนี่ยเขาหลอกให้ไปเอาบ้านเนี่ยไป
ค่ะ
อืม
กู้เงินนอกระบบ แล้วทีนี้ก็พวกผมรู้เขาก็มีการฟ้องร้องแต่เราแพ้คดีเพราะทนายเราเนี่ย ทำงานมี ไม่ตรงไปตรงมาทีนี้แพ้คดีก็ขับไล่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ขับไล่เราก็อุทธรณ์แล้วเราก็ขอทุเลาตัวบ้านเพราะพี่สาวผมอยู่ตัวบ้านหลังนี้มา30 กว่าปีแล้วใช่ไหมฮะแล้วทีนี้เขาก็ขับไล่เสร็จแล้วก็ออกหมายจับทีนี้เราก็ขออุทธรณ์ตัวบ้านไปแล้วทำไม
ค่ะ
อืม
ไม่ได้ผลนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ผลว่าที่เราอุทธรณ์ก็คดีมันอยู่ระหว่างต่อสู้
ระหว่างฎีกาเหรอตอนนี้
แล้วทำไมเขาออกหมายจับ
ค่ะ
ในบ้านที่เราอยู่ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลำดับมาอีกทีหนึ่งก็คือว่าบ้านนี้เขาอยู่มา
30 กว่าปี
20ปีแล้วใช่ไหม
20 ปี
20 ปีแล้วทีนี้
ค่ะ แล้วมีการถูกแก๊งต้มตุ๋นใช่ไหมคะไปหลอก
ไปหลอก
ครับ
ค่ะจนทำให้ต้องเอาบ้านไป
อืม
นะคะ
แล้วเขาก็ฟ้องขับไล่ถูกไหม
ใช่ครับ
ฟ้องขับไล่ตอนนี้ศาลชั้นต้นเราแพ้
ฮะ
และอุทธรณ์
ครับ
ก็ยังแพ้อยู่
ไม่อุทธรณ์นี่อยู่ระหว่างอุทธรณ์นะ
อ๋ออยู่ระหว่างอุทธรณ์ค่ะ
อยู่ระหว่างอุทธรณ์ ทีนี้ตอนที่เราอุทธรณ์เนี่ยเรายื่นคำร้องต่อศาลขอทุเลาการบังคับคดีไหม
ยื่นครับยื่นครับยื่นพร้อมกันฮะ
ยื่นพร้อมกันถ้ายื่นพร้อมกันก็ทำอะไรเราไม่ได้สิถ้าศาลอนุญาตไหมล่ะ
แล้ว ยังไม่อนุมัติลงมาฮะ
อ๋อ
แต่ศาลออกหมายจับก่อน
ศาลออกหมายจับก่อน
ศาลออกหมายจับก่อนเอ๊ะจริงๆถ้ามันทุเลาการบังคับเนี่ยนะถ้ายื่นคำร้องขอทุเลาการบังคับไว้ระหว่างอุทธรณ์เนี่ยศาลไม่น่าจะออกหมายจับหรอก
ก็ตรงนี้นะผมถึงสงสัยประเด็นนี้นะ
นี่ไงคืออย่างนี้นะครับถ้าสมมตินะ คุณเรียบนะครับถ้าสมมติเรายื่นอุทธรณ์
อืม
แล้วเรายื่นคำร้องขอทุเลา
ค่ะ
ครับครับ
อีกฝ่ายหนึ่งขอบังคับคดีเนี่ยศาลชั้นต้นจะให้รอศาลอุทธรณ์สั่งก่อน
อืม ค่ะ
นะครับ
ครับ
และปกติศาลอุทธรณ์ก็จะสั่งให้ทุเลาการบังคับคดีโดยปกตินะแต่
อืม
อ่า
อาจจะให้เราวางค่าเสียหายเป็นรายเดือน
ค่ะ อืม
อ่า
อืม
มีไหมตรงนี้ยังไม่มาใช่ไหม
อันนี้เขาก็ ไปยึด อสังหาของพี่สาวผมอีกชิ้นหนึ่ง
อืม
มันฟ้องคดีอะไรอ่ะ
ยึดไปแล้วฮะยึด ก็เรียกอะไร พิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดไปแล้วชิ้นหนึ่งฮะ
เอาพิทักษ์ทรัพย์เดี๋ยวมันถูกล้มละลายเหรอ
ไม่ฮะไม่ถูกนะทีนี้เขาไปยึดเอาตรงนั้นเนี่ย เพื่อเป็นหลักค้ำประกันหรือไงฮะ
อ๋อไม่เดี๋ยวผมถามนิดนึงเขาฟ้องกันคดีอะไรครับ
คดีแพ่งนะฮะ
คดีแพ่ง
ฟ้องขับไล่คือ
ฟ้องขับไล่
ขับไล่ออกจากตัวบ้านที่เราอยู่นั่นแหละฮะ
แล้วพี่สาวมีค้ำประกันอะไร
คือทีนี้ไอ้ศาลพิพากษาว่าเราต้องจ่ายเงินเนี่ยค่าเช่าบ้านเราเองเนี่ยเดือนละ 8,000
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้เราอุทธรณ์ไงฮะอุทธรณ์ก็ยังไม่รู้แพ้รู้ชนะเราจะไปจ่ายได้ยังไงล่ะครับ
อ๋อ อุทธรณ์เมื่อไหร่เดี๋ยวอุทธรณ์เมื่อไหร่ผมถามนิดนึง
อุทธรณ์วันที่ประมาณ วันที่ 18เดือนธันวาหรือไง
เดือน ปี
ปี54ฮะ
โอ้
ค่ะ
ผิดปกติแล้วครับ
เดี๋ยวผมอาจจะจำวันที่ผิดนะ
คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวคุณเรียกนะผมลำดับขั้นตอนให้ฟังนะ
ครับ ฮะ
สมมติถ้าเราอุทธรณ์ประมาณพฤษภา54เนี่ยคำสั่งศาลอุทธรณ์เนี่ย
ค่ะ อืม
มันควรจะมาถึงเราเนี่ยไม่เกิน3เดือน
อืม
ไม่ใช่พฤษภานะฮะคืออันนี้อุทธรณ์ตอนต้นปีนี้แหละฮะ
ค่ะ
ต้นปี 55 นี่ฮะ
ตอนต้นปี 55
อ๋อต้นปี 55
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะแล้วเขามายึดเขามาออกหมายจำคุกคือออกหมายจำคุกหมายความว่าเขาไปยื่นขอบังคับคดีและมีหมายบังคับคดีมาถึงคุณเรียบไหมครับว่าให้ออกจากบ้าน
มีครับมีครับ
อืมมีมามีค่ะ
มีไหมครับ
มีครับ
มีคุณเรียบบอก
แต่คดีอยู่ระหว่างอุทธรณ์เนี่ยฮะคือ
อืม
ใช่ใช่แต่คือมันต้องรอไงทีนี้ถ้าเราไม่ออกเนี่ยศาลก็จะออกหมายจับให้เอาเราเนี่ยไปขังไว้จนกว่าเราจะออก
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยผมว่ามันมีอะไรก็แก๊กก็แก๊กคาดเคลื่อนกันอยู่นะแล้วถ้า
อืม
ฮะ
ทนายเขาว่าไงครับ
ทนายบอกไม่ช่วยอะไรไม่ได้ต้องรอไปรอให้ศาลอนุมัติอีตรงที่เรา
ค่ะ
ขอทุเลาตัวบ้านนะฮะอนุมัติลงมา
อืม
คือก่อนที่ศาลเขาจะออกหมายจับเนี่ยนะเขาต้องเรียกเราไปถามก่อนนะ
เหรออันนี้ไม่เรียกฮะ
ไม่มีเหรอ
ค่ะ
ไม่มีฮะ
ไม่ปกติศาลจะไม่ออกหมายจับโดยพลการอ่ะ
อืม
อันนี้ไม่มีฮะ
ถึงเราไปร้องขอก็ศาลจะโกสมมติว่าเราบอกว่าคุณเรียบยังไม่ออกใช่ไหมครับศาลก็จะออกหมายเรียกมาถามว่าทำไมถึงไม่ออก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วถ้ายังไม่ออกเขาถึงจะ